ใบชมพูนี่ใบทะเบียนหมอกับใบประกาศใบประกาศหน้าตาจะเป็นยังไงนะนักเรียนหลายคนสงสัยมากนี่จะให้ดูของพี่ท่านหนึ่งแล้วกันนะฮะใบประกาศนะครับก็ <coughs> หลักๆที่ใช้สำหรับขึ้นทะเบียนเนี่ยจะเป็นใบภาษาไทยนะกระทรวงเขาจะรองรับภาษาไทยเท่านั้นนะครับภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้ยกเว้นเราไปต่างประเทศนะครับเวลาที่เราเรียนผ่านโรงเรียนหรือสถานที่นะครับที่ได้รับการอนุญาตให้สอนได้เนี่ยแล้วก็ได้การรับรองหลักสูตรเนี่ยเขาก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วแต่บริการนะครับนะอันนี้เป็นใบประกาศของพี่ท่านหนึ่งแล้วกันนี่ประมาณนี้ นะครับก็หน้าตาแล้วแต่แบบฟอร์มเนี่ยแล้วแต่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่โครงสร้างเนี่ยจะประมาณนี้ก็คือต้องมีรูปถ่ายนะครับ แล้วก็มีการประทับตราโรงเรียนนะครับโดยตรงกลาง ของใบประกาศนะอันนี้เรียกใบประกาศนะแตกต่างกับเมื่อกี้นะเดี๋ยวใครตามมาไม่ทันอันนี้นี่เห็นไหม นี่ อันนี้ใบทะเบียนหมอใบสปส14ใบชมพูนะครับที่อันนี้ไว้สำหรับกระทรวงนะครับส่วนอันนี้เป็นใบที่นักเรียนเรียนจบจากโรงเรียนนะครับหรือสถานที่ที่เขาสอนเนี่ยคุณจะต้องได้ใบนี้คุณเรียนในระบบนะในโรงเรียนที่ได้รับการรับรองจริงๆนะซึ่งเขาจะให้ใบประกาศนะครับใบประกาศเรียนจากโรงเรียนไหนจากสถานที่ไหน นะไม่ว่าจะโรงเรียนไหนก็ตามตรงนี้สำคัญเวลาเหมือนมหาลัยอ่ะใบประกาศเนี้ยก็มหาลัยต่างๆก็ออกให้นักเรียนทุกคนเวลาเรียนจบถูกไหมซึ่งตรงกลางนี้ก็จะเป็นตัวของอะไร โลโก้ของสถาบันนั้นๆแล้วถ้าเกิดคุณสมมุติคุณไปเรียนที่โรงเรียน A ตรงกลางเนี้ยก็ต้องเป็นหัวโรงเรียน A ถ้าตรงกลางนี้ไม่ใช่หัวโรงเรียน A แสดงว่าไม่ใช่แล้วครับโอเคไหมตรงนั้นไม่ใช่สถานที่สำหรับเรียนได้นะครับแล้วก็ทุกอย่างผิดกฎหมายหมดนะครับ